สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรนะครับ วันนี้นะครับเรามาเจอกับห้องเรียนอีกแล้วนะครับ วันนี้เจอกับหัวข้อในเรื่องของการปลูกผักชีฝรั่งอย่างไรให้บ้าใบ ก่อนอื่นต้องมาบอกเลยว่าผักชีฝรั่งนะครับ เป็นผักใบเลี้ยงเดี่ยวเนาะ ขึ้นมาเดี่ยวๆกระโดดนะครับ แล้วทีนี้นะครับการเจริญเติบโต ของผักชีฝรั่งเขาต้องการพวก ประเภทปุ๋ยคอก ปุ๋ย ขี้วัว น้ำหมักต่างๆนะครับ นางจะชอบมากเลยนะครับ ยิ่งเป็นประเภทน้ำหมักนะครับ นางจะชอบมากๆนะครับ ยิ่งจะโตเร็วมากๆยิ่งบางคนนะครับปลูกผักชีกระถาง เอ้ยผักชีฝรั่งใช่ไหม ในกระถาง แล้วมีอาการใบแหลมใบลีบแบบนี้เห็นไหมมันต่างกันไหม กับชุดนี้นะครับ นั่นแหละนะผมถึงบอกว่ามันต้องการปุ๋ยต่างกัน เพื่อนเห็นไหม ปุ๋ยที่เราใส่ในกระถางก็อันเดียวกันนะครับแต่ว่านางก็ไม่โต นางก็ไม่พุ่งบางอันนางก็ไม่ไหวนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับนะครับในการทำให้ผักชีกระถางมันโตนี่เพื่อนๆเตรียมตัวนี้มาเลย เปลือกไข่นะครับ เปลือกไข่ แต่เพื่อนๆสังเกตไหมเปลือกไข่ของผมมันจะมีพวกเนื้อเยื่ออยู่ด้วยเห็นไหม เนี่ยเนื้อเยื่อเห็นไหม เอ๊ะทำไมเปลือกไข่ปกติมันไม่มีเนื้อเยื่อเนาะใช่ไหม นี่มาดูว่าผมทำวิธีการไหนเปลือกไข่ที่เราได้มานะครับเรานำมาทำการหมักก่อนนะ นี่นะครับโดยวิธีการหมักคือเราจะหมักกับน้ำซาวข้าว นำเปลือกไข่ที่เราได้มาหมักกับน้ำซาวข้าวนะครับ ทิ้งระยะเวลาไว้สักเดือน2เดือน จะได้ลักษณะนี้เลยนี่ นะครับแล้วตัวน้ำตัวนี้นะยังสามารถที่จะ เทแล้วก็นำมารดนะครับช่วยในการคือ มันจะโตเร็วมากโตเร็วกว่าปกติด้วยซ้ำนะครับน้ำตัวนี้นะถ้านำมาผสมในการรดนะแต่วันนี้เราจะมาทำการ ใส่เปลือกไข่นะครับจากวิธีการหมักผมหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าผมทำลงไว้คลิปหนึ่งนะครับ ถ้าอยากดูก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งเนาะ วันนี้เราจะมาทำเปลือกไข่นะครับเราจะเอาเปลือกไข่ที่เราหมักแล้วเนาะมาใส่ในต้นไม้ คอยก็พูดผิดเนาะนะครับไปลุยกันโดยเราจะนำเปลือกไข่นะครับที่เราทำการหมักไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ แบบนี้นะครับ มาใส่ กับกระถางของเรานะครับเปลือกไข่ที่ได้จากการหมัก ข้อดี ข้อเสียมีอย่างไรบ้างนะครับ ข้อเสียคือ ไม่มีนะครับ <laughs> ข้อเสียคือขี้เกียจทำ ใช่ไหมมันช้า ข้อดีก็มีเยอะนะครับมีเพียบเลย ทั้งช่วยในการคลุมบริเวณหญ้า จะขึ้นนะครับทั้งช่วยในการเร่งราก ทั้งช่วยในการกระตุ้นใบ ได้ดีมากๆนะครับ เพิ่มความแข็งแรงของเซลล์ใบ นี่แหละนะครับ นี่ ง่ายมากๆนะครับ ถ้าเปลือกไข่ได้จากการหมักเห็นไหมผมถึงบอกว่ามันจะมีจากเนื้อเยื่อ เห็นไหม มันจะมีเนื้อเยื่อของไข่อยู่แบบนี้นะ ตัวนี้ชอบไส้เดือนชอบมากนะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราไม่หมักใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีพวก หอยทากหนอนมากิน เนี่ยเห็นไหม ไม่ได้นะไม่ได้ต้องหมักก่อนนะครับ ประเภทของผักชีฝรั่งที่ไม่ค่อยแตกใบทำอย่างไรนะครับ เราก็นำเปลือกไข่ มาใส่เลย ใส่บริเวณโคนต้นอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดูกันนะดูกันนะ ยังมีอีกเยอะนะครับ ใส่เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ให้ครบทุกกระถางก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาคุยในเรื่องต่อไปกัน นะครับ หลังจากที่ผมทำการ ลงเปลือกไข่ ทุกกระถางเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเพื่อนๆมาดูกันว่าผมจะทำวิธีไหน ผมจะใช้เป็นน้ำหมักเปลือกไข่นะครับ ตัวนี้นะ นี่นะครับ ที่ได้จากการหมักนะหมักกับน้ำซาวข้าวนะครับ ใช้ที่อัตราส่วน กับถ้วยโยเกิร์ตนะครับ นี่ แก้วแบบนี้นะครับนำมาผสมกับน้ำ7-10 ลิตรนะครับเหมาะก็10 ลิตรนะครับ ไปรดราดกันนำมารดราดกับกระถางของเราไว้เลยนะครับ นี่ จะช่วยเร่ง การแตกใบ ใบใหญ่นะครับ ได้ดีมาก สังเกตได้เลยว่าใบที่ผมปลูกนะครับ มันจะใหญ่มากนะ ผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อยนะ เพื่อนดู นี่นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ วิธีการง่ายๆ แล้วก็นำไปวางไว้ในร่มไม้นะ วางไว้ในแดดรำไรนะครับ ไม่ควรที่จะวางโดนแดดแบบ 100% นะครับ ตอนนี้ลมแรงมากเลย <laughs> ผมพยายามมานั่งบังลมมันเนี่ยนะครับอ๋อนะครับ วันนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ มันลมแรงมากนะครับ แรงจริงนะครับ ผม ไม่สามารถที่จะต้านลมไหวเนาะมันอาจจะมีเสียงลมเข้าแทรกเนาะ ตัวเพื่อนจะรำคาญหูเนาะก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ กับการวิธีการกระตุ้นผักชีฝรั่งนะครับผักชีไปเรื่อย ถ้ามันมีใบขนาดเล็ก ทำอย่างไรนะครับ โดยไม่ต้องพึ่งสารเคมีนำเปลือกไข่ไปหมัก ทิ้งไว้ 5-6 วันนะครับ มันจะได้เปลือกไข่แบบนี้มานะครับ แล้วก็เพื่อนก็นำมาใส่ แล้วก็น้ำที่เหลือก็นำมารดราดแบบนี้เลยนะครับเอานะครับ วันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับด้วยสภาพบรรยากาศที่ลมมันแรงนะครับ ลมแรงมากนะครับ ก็ได้เท่านี้แล้วกัน ก็นะครับ ผมยังมีวิธีการทำเกษตรอีกเยอะมากมายนะครับ ที่จะมานำเสนอให้เพื่อนได้ดูกันเนาะทั้งวิธีการ ปลูกผักในขวดน้ำ ในกระถางในขวดน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอะไรทำไมเยอะแยะนะครับ เขาเรียกว่าคนบ้าชอบปลูกเนาะ ฝากติดตามผมไว้นะครับ แล้วก็จะมาดูกัน หรือใครสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์นะครับ มาถามผมได้ ผมตอบทุกคอมเมนต์ คอมเมนต์ที่ตอบมาจากผมทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกตัวอักษรที่ผมพิมพ์ไป ผมไตร่ตรองดีทุกอย่างแล้วนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนละ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปวันนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ แชร์ไปให้กับเพื่อนพี่น้องเกษตรเราได้ดูด้วยนะครับ รวมถึงวิธีการทำให้มะนาวออกลูก มะละกอติดลูกดกนะครับ ผมก็ยังทำนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ